อ่ะเอาละครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นหว่านแหนะครับคุณผู้ชมครับหาปลาครับ บ้านนิคมห้วยคล้าจังหวัดศรีสะเกษครับเอาละ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าสีหมานบอพี่น้อง มื้อนี้นะครับแฟนเพจอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษและก็ทาง YouTube Sisaket Channel ครับ พาพี่น้องมาเบิงเพิ่นหาปลานะครับอยู่นี่แหละครับอยู่ห้วยคล้านะครับบ้านนิคมห้วยคล้า อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับคุณผู้ชมครับ ทางนี้ก็เป็นเส้นทางที่เขาเมืองศรีสะเกษครับพี่น้อง มาเบิ่งกันครับคุณผู้ชมครับว่า เพิ่นสิหมานบอนะครับพี่น้อง มาเบิ่งกันว่าเพิ่นตึกแหนี่เพิ่นสิหมานบอข้าวเนี่ย เป็นจังไดครับพี่น้องเป็นจังได โอ้พี่น้องครับผมเห็นแล้วครับพี่น้องบาดเอายกขึ้นมาโซ่เนี่ยครับบาดนี่ยกขึ้นมาโซ่เนี่ย โอ้หนักอ่อนต้นเลยเดี๋ยวกันครับเดี๋ยวพ่อใหญ่เดี๋ยวโซ่กันหนักอ่อนต้นเลยพี่น้องเดี๋ยวโซ่กัน ไปโอ้ไปเบิ่งครับพี่น้องมานี่ไปนํไปเบิ่งอยู่ในกะละมัง สุดยอดสุดยอดโอ้โห โอ้ยป้า <coughs> ตัวท่งมาอีกแล้วบักไงมาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยแน่นอนครับน้อง นี่แหละครับพี่น้องครับเป็นวิถีชีวิตการทำมาหากินของชาวบ้านเพิ่นช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูฝนนะครับแล้วก็น้ำท่วมครับนี่ห้วยข่าครับพี่น้อง นี่ครับเขาเมืองศรีสะเกษด้วยครับแล้วก็ตลาด นิคมบ้านห้วยคล้านะครับนี่มาเบิ่งเพิ่น หาปลาครับพี่น้องครับบ้านนี้ สุดยอดเลย เอาบักใหญ่ๆนั่นก่อนครับพ่อใหญ่บักใหญ่ๆ เห็นผมเห็นบักใหญ่ๆอยู่บางหันนั่นแยกไว้แล้วบ่บักใหญ่ๆ
เขาอันนั้นไว้นะ
โอ้ยพี่น้องครับเอ้ย สุดยอดครับพี่น้อง จังหวัดศรีสะเกษนี่ก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่อุดมสมบูรณ์นะครับพี่น้องสังเกตได้แบบนี้แหละครับเวลาน้ำมานี่พี่น้อง สังเกตถึงความอุดมสมบูรณ์ได้เลยครับนี่พี่น้อง มาเบิ่งกันครับว่าอุดมสมบูรณ์ขนาดใดครับพี่น้องครับ โอ้โหนี่ปลาถั่วท่งขอเบิ่งปลาถั่วท่งเนี่ยพ่อใหญ่จับขึ้นมาเบิ่งในบักใหญ่เลยนั่น โอ้นี่ปลาถั่วท่งครับพี่น้องครับ บักใหญ่เลยครับ โอ้โอเคครับ บักใหญ่เลยพี่น้องถั่วท่ง เพิ่นก็ปลดซอยกันครับพี่น้องครับ สุดยอดมาก โอ้หลายแห้งอีหลีครับพี่น้องมา ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งหม่องนี้นะครับหม่องที่เพิ่นตึกแหเมื่อกี้นี่ครับ ปลามันก็สิมาเป็นฝูงเลยพี่น้องนี่หม่องนี้แหละครับ สังเกตเบิ่งนะครับน้ำมาหลายๆน้ำไหลแบบนี้แหละครับพี่น้องน้ำไหลแบบนี้ ปลามันก็สิมาตามน้ำครับคุณผู้ชมครับบ่ฮู้ว่า มันมาจากไสกันนะครับพี่น้องครับแต่ว่าหลายแห้งครับ สังเกตได้เลยนะครับว่าเพิ่นหว่านแหบาทเดียวคุณผู้ชมก็จะเห็นนะครับ เมื่อสักครู่นี่คือบาทเดียวเลยนะครับพี่น้อง แหนี่ติดนี่บาทเดียวเลยครับเมื่อสักครู่นี่ครับ โอ้สุดยอดอีหลีพี่น้อง
เอาไปทอดกินนะ
โอ้ สุดยอดครับพี่น้องครับ ก็ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตามนะครับ การรายงานนะครับ คุณผู้ชมครับ มื้อนี้อยู่นิคมห้วยข่า อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็ติดตามทางแฟนเพจอำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ และทาง YouTube ช่อง Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ